สวัสดีครับ มาอัปเดตตลาดประจำวันที่ 4 มิถุนายนกันเนอะตอนนี้ก็เวลาประมาณ 7 โมง ก็มาเริ่มต้นกันที่ตลาดแรกก็คือตลาดดาวโจนส์นะ ตลาดดาวโจนส์เมื่อวานนี้คือปิดไปที่ 42,519 จุดนะ ปิดบวกมา 214 จุด S&P 500 ปิดไปที่ 5,970 จุดนะ ปิดบวกมา 34 จุด NASDAQ ปิดไปที่ 19,398 จุด บวกมา 156 จุด เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน ก็มาเริ่มต้นกันที่กราฟแรกนะ ก็คือราคาน้ำมัน WTI ก็น้ำมัน WTI ตามที่เคยคุยกันไว้เนะว่า คือหากเขายืนบริเวณ 62 ได้เขามีโอกาสไปต่อได้ และหากบริเวณ 62 เนี่ยยืนไม่ได้เนี่ยเขาจะลงมาทดสอบแถวบริเวณ 60 ก็คือเขาก็ตอนเนี้ยเขาสามารถยืนเหนือ 62 ได้เนอะซึ่งตอนนี้เขาอยู่แถวบริเวณ 63.27 ตอนนี้ เขาพยายาม rebound ไปทดสอบแถวบริเวณ 64.44 นั่นเองนะ หาก 64.44 เขายืนได้เนี่ยเขาก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบเส้นฟิโบ 161.8% แถวบริเวณ 67.29 นั่นเองนะ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็คือเป็นกราฟของราคาทองคำเนอะตามที่เคยคุยกันไว้ว่าแนวต้านของเขาคือบริเวณ 3,328 โดยประมาณ ซึ่งวันก่อนเขาก็เบรกขึ้นมาได้แล้วนะ พอเบรกได้เขาไปทดสอบ 3,400 นั่นเอง ตอนนี้แนวต้านสำคัญของทองคำโคเมกเนี่ยก็คืออยู่แถวบริเวณ 3,391 นั่นเอง หากเขายืน 3,391 ได้เขามีโอกาสไปต่อได้ แต่หากยืน 3,391 ไม่ได้เนี่ยก็มีโอกาสย่อลงมาทดสอบ 3,328 ได้อีกเช่นกัน เพื่อนๆมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็น BTC USDT นะ BTC USDT ตามที่เคยคุยกันไปเนะก็คือแนว สำคัญคือของเขาอยู่ที่ 105,170 จุดนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เขาก็อยู่บริเวณ 105,300 โดยประมาณเนะซึ่งเพื่อนๆที่มีอยู่ต้องระวังตรงบริเวณนี้ดีๆนะ หากเขายืนบริเวณ 105,170 จุดได้เนี่ย ก็มีโอกาสไปต่อได้ แต่หากบริเวณ 105,170 จุดยืนไม่ได้เนี่ย ก็มีโอกาสย้อนลงมาทดสอบแถว 102,000 นะ ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็น SET Index บ้านเราเนอะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไม่สามารถยืนบริเวณ 1150 ได้นั่นเองนะ เพราะหากเขายืน 1150 ไม่ได้เนี่ยเขามีโอกาสย่อลงมาทดสอบ 1130 แต่หากเขากลับไปยืนเหนือ 1150 ได้เนี่ยก็มีโอกาส rebound กลับขึ้นไปทดสอบบริเวณ 1163 จนถึง 1170 ได้เช่นกันนะ หากเพื่อนๆมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ซึ่งตัวที่ดึงดัชนีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือ Gulf Energy นั่นเองนะ Gulf Energy เนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเขาหลุดบริเวณเส้นฟิโบ 161.8 เนะคือบริเวณ 45.50 ซึ่งมาทำจุดปิดคือบริเวณ 45 บาท ตอนนี้ Gulf Energy เขาต้องรีบกลับขึ้นมายืนเหนือบริเวณ 45.50 ให้ได้ เขาจะมีโอกาส rebound ไป 46 ได้ แต่หากบริเวณ 45.50 ยืนไม่ได้ เขาก็มีโอกาสย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณ 43.50 ได้เช่นกันนะ หากเพื่อนๆมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ วันนี้ InvestDD ก็ขอมาอัปเดตข้อมูลกับเพื่อนๆประมาณนี้ก่อนเนอะ หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย